ลาลาลา อุ๊ย นั่นอะไรน่ะ เดินไปดูดีกว่า เฮ้ย นายเป็นใครน่ะ อ้าว หวัดดี ไอ้แก่ ฉันไม่ได้แก่นะ ฉันจะเอาตัวแกไปฉีดวัคซีนโคโรนา เฮ้ย ฉันไม่อยากฉีดวัคซีนโคโรนา จับตัวมันไป โอเค จับตัวมาได้แล้ว เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย ไอ้เชือกแค่นี้นี่นะ ใช่ ฉันจะฉีดซีโนแวคให้เธอ ไม่ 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 เนี่ยคือซีโนแวค ไม่ ฉันไม่อยากฉีดซีโนแวค แกต้องฉีด ถ้าแกไม่ฉีด นี่แน่ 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 โดน เดี๋ยวฉันจะลองนะ ชึบ ไม่เห็นเป็นไรเลย หนีก่อน เออ มันก็ดีเหมือนกันนั่นนี่ นี่ว่าแกดิ เดี๋ยวทดลองยาต่อไป ยานี้มันจะเข้าไปในกระดูกแก ฉันไม่เชื่อหรอก แน่จริงก็ออกมาต่อยกับฉันดิ นี่ ออกมาต่อยกันดิ แน่จริงก็มาสิ เอ้า นี่เนี่ย เอื้อ เอื้อ อ้าว ฉันหยิบยามาผิดแล้วเนี่ย เออ เอาทิ้ง ยานี้จะเพิ่มเลือดให้นาย โอเค เนี่ย เพิ่มเลือดให้นาย แล้วเนื้อฉันล่ะ แป๊บ นี่คือยาที่จะเพิ่มเนื้อ ว้าว เย่เย่ ปล่อยฉันออก โอเค ชิบ ชิบ ขอบคุณมาก ไม่เป็นไร งั้นแกก็ตาย นี่ โอ้ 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 ฮ่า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  กระโดด เอือ ฉันยังไม่ตายหรอก